สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับ
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกครั้งนะคะ กับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ 13 เมษายน 2564 ในช่วงบ่ายค่ะ ลักษณะอากาศสิเป็นจังใดมื้อนี้มื้ออื่นเฮามาดูกันค่ะ จากแผนที่ความกดอากาศนะคะมื้อเช้านี้ก็จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะกับปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงภาคเหนือตอนล่างนะคะแบบนี้ตอนบ่ายๆของเฮานี่ก็จะยังคงมีแดดร้อนอยู่ด้วยค่ะในหลายบริเวณจังหวัดค่ะ ส่วนลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่ค่ะ ซึ่งก็จะเฮ็ดให้เกิดฝนฟ้าคะนองในมื้อนี้ในหลายจังหวัดคือกันค่ะ ขณะนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี้มีเมฆเป็นส่วนหลายนะคะแล้วก็มีลักษณะของเมฆฝนเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งเขาจะตรวจพบในเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะคะ ซึ่งตรวจพบฝนนะคะ ตอนนี้ตกอยู่ในหลายจังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดเลยนะคะชัยภูมิขอนแก่นนะคะ สกลนคร นครพนมรวมถึงมหาสารคามและกาฬสินธุ์หนองบัวลำภูก็มีค่ะ ถ้าเราไปดูเรดาร์สกลนครนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นว่าสกลนครก็มีฝนตกนะคะ รวมถึงกาฬสินธุ์มหาสารคามนะคะ เราก็จะเห็นทั้งประเทศลาวคือกันค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะคะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและก็มีฟ้าหลัวได้ในตอนกลางเว็นนะคะ คาดว่าฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดขึ้นร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ โดยอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ โดยฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นมื้อนี้คาดว่าจะส่วนหลายอยู่ที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำภู ขอนแก่น อุดรธานีค่ะ และก็คาดว่าจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นำค่ะ ส่วนจังหวัดที่จะมีอุณหภูมิสูงสุดในมื้อนี้ก็ได้แก่ มหาสารคาม ขอนแก่นนะคะ นครพนมก็มีค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้าอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดเลยและก็จังหวัดบึงกาฬที่ 23 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการสะสมของฝุ่นละอองในมื้อนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าผลกระทบเนื่องจากตัวแปรทางอุตุนิยมวิทยาที่ส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่นละอองนะคะ ก็จะเป็นมีลักษณะหน่อยอยู่นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นเกณฑ์สีเขียวนะคะ ซึ่งถัดไปนะคะปริมาณฝนที่ตกขึ้นหรือว่าพื้นที่ที่ฝนตกมากจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบให้การสะสมของฝุ่นละอองก็จะมีหน่อยลงไปอีกถึงลักษณะเกณฑ์น้อยมากเลยค่ะ ค่ะสรุปแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศมื้อนี้สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะยามมื้อเว็นก็จะมีแดดฮ้อนได้ในหลาย ๆ พื้นที่โดยทั่วไปนะคะ แล้วก็มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะคะ บางพื้นที่นะคะ ส่วนหลายได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู และก็อุดรธานีค่ะจังไดก็ขอให้พี่แม่พี่น้องนะคะ ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้นี้นะคะ ส่วนมื้ออื่นคาดว่าฝนฟ้าคะนองจะเกิดได้หลายกว่ามื้อนี้จะเพิ่มพื้นที่มากขึ้นค่ะการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ